อ่ะ
อ่ะสวัสดีเจมมาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจมมาคุยกับอนุช
และ
อนุ
สนิยาให้เลือกเอาครับว่าจะคุยกับใครนะครับหรือจะคุยกับพี่แหม่มก็ได้ครับ
สวัสดีครับแล้วก็ คุยกับใครดี คุยกับทุกคนเลยแล้วกันครับผม
ต้องถามเจมมาก่อนกระแสตอนนี้เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษมันแรงมากจริงๆสำหรับสามีแห่งชาติของพวกเราทุกคน
อืม
โอ้ย ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ที่เห็นว่าเราเป็น คุณหมอศตวรรษที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เหมือนเชื่อในบทของเราครับแล้วก็เชื่อว่า คือดูแล้ว enjoy ละครของเราจริงๆผมว่านี่คือสิ่งที่เรารู้สึกแล้วเรา happy ที่สุดครับที่ไม่ว่าคือคนดูแล้วจะได้อะไรกลับมาก็ตามแต่คือเขาดูแล้วเขา happy ครับผมภูมิใจตรงนี้ครับ
อื
อืม
คุณ
ม
เจมส์มาเนี่ยเวลาเล่นอะไรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับอย่างเต็มที่มากนะคะทีนี้สำหรับเรื่อง ทีนี้สำหรับเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเนี่ยทุ่มเทให้กับ character หรือบทบาทนี้ตรงไหนจุดไหนมากเป็นพิเศษคะเจมส์คะ
ที่จริงละครเรื่องนี้คือผมว่าเรื่อง character ของความเป็น คุณหมอครับผมค่อนข้างจะทุ่มเทช่วงแรกๆคือเราไป research ดูว่าคุณหมอจริงๆทุกวันนี้ครับที่เขาทำงานกันคุณหมอที่เป็นอาจารย์หมอด้วยเป็นวัยรุ่นหน่อยคือใช้ชีวิตที่สบายๆจริงๆเขาก็ เป็นหมอเป็นเหมือนคนธรรมดาเลยครับคือสังเกต acting ของศตวรรษจะไม่เหมือนหมอที่ อยู่ในละครที่ผ่านมาที่จะแบบดูเนียบๆหน่อยดูพูดจาพอจะเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างตรงไปตรงมาเร็วเป็นคนที่มีความคิดที่ ฉลาดอย่างที่เขาบอกว่าผมหมอครับเป็นคนที่สมองไวเป็นคนที่ เหมือนแบบออกไปจากนิดนึงด้วยซึ่งตรงกับ character ที่พี่แอนต้องการให้ดูแบบละครเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะซึ่งถามว่าผมทุ่มเทกับละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ
อืม
character กับเรื่องของ จังหวะละครครับผม
อืม
ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็ตอน
แต่ว่าครับ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นเจมมารับบทในเรื่องนี้คือรอบตัวเราแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีแรงกดดันนะทั้งคุณแม่เองก็พูดถึงแต่เรื่องเงินทั้งภรรยาเราพูดถึงแต่เรื่องเงินทุกคนดูจับตามองแต่เรื่องเงินและตัวเราเองก็เหมือนเป็นตัวละครตัวเดียวที่ไฟท์เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เห็นอันเนี้ยมันกดดันไหมเจมส์ครับ
ที่จริงคือถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องครับตอนเล่นเป็นศตวรรษเองเราเล่นเองเราก็รู้สึกกดดันนะเพราะว่า
อืม ครับ
รอบตัวเราอ่ะมีแต่คนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาแบบตัวเขามีปัญหานะคือเขามีเรื่องราวในชีวิตของเขาที่เขาเหมือนทำให้ชีวิตเขายุ่งยากครับ
อืม
อย่างแม่เราก็ไปติดหนี้นะครับ
อืม
อนุสริยาก็มัวแต่ห่วงเรื่องห่วงงานจะเก็บหนี้จนกลายเป็นว่าแบบคือตอนรอบตัวเราครับคือเวลาเราเล่นเองเราก็รู้สึก
อืม
เครียดแต่ว่าด้วยความที่ว่า ศตวรรษเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากครับเป็นคนที่สบายๆเป็นคนที่ติดดินเลยทำให้ เหมือนคนรอบข้างเราครับค่อยๆมีชีวิตที่ดีขึ้นคือคุณหมอจะเป็นคนที่แบบไปช่วยเหลือทุกๆคนนะครับซึ่ง
อืม
ช่วงนี้ช่วงต้นเรื่องอ่ะมันจะยังเครียดๆหน่อยครับแต่ผมเชื่อว่า กลางเรื่องพออะไรมันเริ่มคลี่คลายไปแล้วพอมันเริ่มแต่งงานกันไปแล้วอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งมันก็จะ happy มากๆครับผม
อ๋อเรียกว่าหมอศตวรรษเป็นดัชนีชี้วัดความสุขในบ้าน
ประมาณนั้นนะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีใครมีเรื่องทุกข์อะไรมาก็มาหาหมอหมอก็แก้ได้หมดเลยครับไม่ใช่แค่เรื่องใจอย่างเดียวครับผม
อืม แต่นอกจากนั้นยังเป็นดัชนีชี้วัดความสุขในสังคมด้วยนะครับคุณหมอ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าจะรีทวีตกันบ่อยมากโดยเฉพาะฉากที่คุณหมอเนี่ยถอดเสื้อเออาถอดเสื้อตลอดคุณหมอไม่ทราบว่าตอนถ่ายทำมันร้อนหรือว่ายังไงฮะคุณหมอครับ
ก็รอนิดนึงครับแล้วก็ถอดเสื้อ ก็รอนิดนึงครับแล้วก็ถอดเสื้อแกล้งนางเอกเขาด้วยครับเพราะว่านางเอกเขา
อืม
บางทีเรา อันนี้พิยาด้วยความที่เป็นคนที่เหมือนแบบคือถ้าเกิดเราไม่ ยกตัวอย่างหรือไม่ทำให้เขาเห็นภาพจริงเขาก็จะไม่ยอมซึ่งอันนี้คือต้อง จริงต้องถามพี่แอนนะครับว่าพี่แอน ที่ให้ผมถอดเสื้อตลอดเวลานี่พี่แอน พี่แอนคิดอะไรหรือเปล่า
อุยตายละ
แต่ไม่แล้วจ
แต่เวลาไปเบื้องหลังนี่พี่แอนเล่นเป็น
ริง
stand-in คิมเบอร์ลี่ตลอดเลยนะ
นั่นไงนั่นไง
พี่แอนก็ที่จริงคือพี่แอนก็เล่นเป็นทั้งผมแล้วก็คิมนะครับแต่ว่าหลังๆจะเริ่มเล่นเป็นคิมซะมากกว่าเพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเพิ่งเล่นละครปัจจุบันเรื่องแรกเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจโพสที่เขาต้องการหรือว่า blocking หรือว่าท่ากอดท่าอะไรต่างๆนานาที่พี่แอนเขามีเขาวาดไว้เขาก็เลยจะมาต้องมาเล่นให้ดูเพื่อที่จะได้
อืม อื ม อื ม
รู้ด้วยครับแล้วก็จริงๆทั้งหมดมันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนุกในกองครับแล้วก็
อืม
บทศตวรรษเขาก็จะสู้กับอนุสนียตลอดเวลาครับมันก็เลยเราเองก็ถามว่าเขินไหมที่ต้องถอดเสื้อก็นิดนึงครับผม
อื
อ
มืแต่ว่าชมพูเชียวละนะฮะ
ม
ชมพู ผิวใช่ไหมครับ
พี่แหม่มพี่แหม่มเห็นเหมือนปลาซิวใช่ไหมครับพี่แหม่ม
ไม่ใช่ที่อยากรู้ว่า เรารู้ใช่ไหมว่าเราต้องเข้าฉากไหนอย่างเช่นเราต้องเข้าฉากถอดเสื้อแบบนี้แล้วฉากพวกนี้เป็นฉากไฮไลท์เลยนะ ผมเนี่ยจะต้องแบบตั้งตาดูแบบเป็นฉากขายพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเจมส์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนเข้าฉากหรือต้องดูแลหุ่นยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ที่จริงเรื่องหุ่นเราก็ดูแลมันเรื่อยๆอยู่แล้วครับคือพี่แอนไม่ได้มีโจทย์ว่าแบบหุ่นต้องใหญ่หรือว่าต้องอะไรมากมายคือขอให้แบบเป็นคนที่แข็งแรงแล้วเป็นคนที่
อืม
สุขภาพดีอะครับก็พอแล้วเราก็เลยดูแลมาด้วยแต่คือก่อนเข้าฉากพวกนี้เราก็อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ ก็ต้องแบบ ที่ดาวิพื้นนิดนึงหรือไม่ก็
อืม
ดูแลเรื่องการครับ ก็ต้องแบบ ที่ดาวิพื้นนิดนึงหรือไม่ก็
อืม
ดูแลเรื่องการกินซึ่งเราก็เป็นซึ่งตัวผมเองเป็นคนที่กินไม่ได้เยอะอยู่แล้วก็ดูแลเรื่องการกินอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วงไปทะเลอะไรเงี้ยก็จะพยายามทำตัวให้แทนๆไว้ก็คือถอดเสื้อหรือใส่เสื้อกล้ามไว้อะไรให้แบบให้ดูแบบ
อืม
ไม่ขาวจนเกินไปครับผม นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับพยายามถอดแล้วก็ คิดซะว่าใส่เสื้ออยู่เท่านั้นเองครับเวลาเล่นละคร
คนเล่นไม่คิดมากแต่คนดูเนี่ยคิดมากนะฮะ แต่เมื่อกี้เจมส์บอกว่าในบทนี้จะต้องมีการแกล้งคิมด้วยมีการเอาอกเอาใจด้วยชีวิตจริงเราเป็นคนขนาดนั้นไหมครับเราเป็นคนชอบแกล้งหรือชอบเอาอกเอาใจขนาดนั้นไหมอะเจมส์
อืม
ถ้าเอาใจอ่ะเป็นก็เป็นคนชอบเอาใจคนรอบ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 ข้างเราครับไม่ว่าจะเป็นใครแต่พยายามจะแบบเหมือนเพราะถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำให้เขา happy ครับแต่ว่าเป็นคนแกล้งคนถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำให้เขา happy ครับแต่ว่าเป็นคนแกล้งคนไหมไม่ค่อยครับไม่ค่อยแกล้งคนเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าแกล้งแล้วเราไม่รู้เขาจะมาแกล้งเราคืนวันไหนเราก็เลยไม่แกล้งดีกว่า
อืม แต่จากคำตอบของเจมส์เมื่อกี้ทำให้พี่ซันดี้เริ่มตาลอยนะฮะ
<laughs> เลยเป็น
มีการอาการตาเยิ้มๆนั่งยิ้มคนเดียวยิ้มกับไมค์
ตามรอยเลยครับ พี่ซันนี่ตามรอยแล้ว
พี่ซันดี้
อยู่ป่ะครับเรียกพี่ซันนี่ฮัลโหลครับ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
แล้วเวลาเจมส์เข้า
เห็นเงียบๆไป
กับฉากกวนบรรดาอาของนุชยานี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
โอ้โหอืม
คุณบรรดาของ
คุณอาทั้งหลาย
เวลาร่วมโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้ยเวลาร่วมโต๊ะกินข้าวแทนที่จะได้กินข้าวอร่อยอร่อยไม่ครับคือจะต้องมีประเด็นตลอดเวลาคือทุกสถานที่ที่มานั่งกินข้าวกับอาหรือที่เป็นครอบครัวเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะต้องมีเรื่องตลอดเวลาครับไม่คนดูคนนี้ลุกออกไปก็ใครลุกสักคนลุกออกไป
อืม
แล้วก็คุณพ่อก็จะต้องเครียดครับ
อืม
ก็คุณพ่อก็จะต้องเครียดครับ แต่จริงๆ
อืม
ไฮไลท์ของเรื่องนี้คืออยู่ที่อาร์ด้วยนะครับเพราะว่าอาร์แต่ละท่านคือจะมี character ที่ไม่เหมือนกันเลยครับเวลาเขา
อืม
อืม
จะ ด่าใครหรือว่าเขาจะว่าใครสักคนหนึ่งครับคือเขาจะมากันเป็น step แล้วคนนี้เริ่มก่อนปิดท้ายด้วยอาจจะ เริ่มด้วยพี่ท็อปปิดท้ายด้วยพี่ฝนหรือไม่ก็พี่ฝนก่อนแล้วก็พี่ท็อปก็จะมีมุกอะไรบางอย่างมาซึ่งเวลาเราเล่นไปครับถ้าเกิดสมาธิไม่ดีก็ต้องหลุดขำทุกคนเลยแหละครับ
อืม
อืมเพราะเท่าที่เราดูในละครคือแบบรับส่งกันดีมากเหมือนทีมวอลเลย์บอลทีมชาติ
ใช่
อืม
โอ้โห
อืม
ก็ขอบคุณครับผม
เรียกลูกไม่ตกพื้นเลยทีเดียว
คือเต็มที่ครับทุกคนก็คือพยายามรับส่งซึ่งกันและกันนะคือจริงๆมันก็จะมีกวนอาใช่ไหมครับกับกวนที่เป็นอย่าง
อืม
พวกผมเองสมิกา
อืม
พี่ป๊อป พี่อายใช่ไหมครับแล้วก็ขิมก็คือเราก็จะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเวลาเข้าฉากด้วยกันก็พยายามเหมือนแบบ enjoy ไปตอนที่เราทำงานก็ให้ enjoy ให้สนุกเข้าไว้เพราะว่ามันจะได้แบบบรรยากาศกองมันจะได้ออกมาโอเคด้วยครับผม
อื
อืม
มพูดถึงชื่อสมมิกานี่ก็เป็นอีกตัวละครที่แซ่บเวอร์มาก
ครับ
เข็ดฟันนะเวลาดูนางต้องกัดฟันกัดปากล่างไว้นะฮะ
อืม
เป็นไงบ้างเวลาเราเข้าฉากกับสมิกาแต่ละครั้งรู้สึกว่าพลังเขาแรงมากเลยนะคนนี้
คนนี้พี่น้ำชาเป็นคนที่ โอ้พลังเขาเยอะมากอยู่แล้วครับแล้วก็ด้วย character ซึ่งเราเล่นเองครับเราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่อย่างที่บอกครับเผ็ดต้องกัดฟันแต่ก็ยังมีมุมน่ารักด้วยนะครับยังมีมุมน่ารักด้วยแต่แค่เป็น
อืม
character ที่เหมือนแบบเข้าใจในชีวิตตัวเองผิดไปนิดนึงเลยทำในสิ่งที่เขาทำนะครับซึ่งก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับว่าสมิกาจะมีพัฒนาการที่สูงมากๆในละครเรื่องนี้แล้วคนดูก็จะ จริงๆทั้งรักทั้งสงสารเขาเลยแหละครับผม
อื
ตอนสุดท้ายเขาก็
ค่ะ
ม
เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเห็นใจครับผมเชื่อฮะ
อืม
ค่ะแล้วก็สำหรับการเข้ากับพี่แหม่มจินตลาเองนี่อันนี้เป็นเรื่องที่สองหรือเปล่าคะที่ได้เป็นแม่ลูกกัน
สามแล้วครับ สามแล้วครับที่จริงคือหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่าตอนเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับพี่แหม่มเป็นแม่ของผมและพี่เกตเป็นเมีย
ถามเหรอคะ
อ๋อ
เป็นภรรยาคนแรกของท่านชายครับผมซึ่งก็
อืม
หลายๆคนอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเรื่องนั้นไม่ได้เจอกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามครับที่ได้เป็นเขาเรียกว่าแม่ลูกแพ็คคู่ครับผม
อืม
อืม
อุ้ยทำไมผูกขาดแม่ลูกกันอย่างนี้ยคะ
ก็น่าจะเสียผมแต่ผมก็ดีใจนะเพราะว่าเล่นเจอพี่แหม่มก็ พี่แหม่มน่ารักมากครับพี่แหม่มจะมีเวลาเล่นด้วยกันพี่แหม่มจะมีท่าทางหรือจะมีมุกที่แบบทำให้เราเห็นแล้วเรายิ้มได้แล้วเราก็รู้สึกอบอุ่นที่ ทุกครั้งได้เข้าฉากแม่ลูกกับพี่แหม่มนะครับเราจะอบอุ่นแล้วเราจะเหมือนก็ค่อนข้างจะอินด้วย
อืม
เออแล้วเขาเป็นแม่กันตลอดเลยเนาะเหมือนแม่ตามกันทุกเรื่อง
ก็ดีครับผมแล้วแต่ถ้าต่อไปมีเรื่องเป็นพี่แหม่มเป็นแม่อีกก็โอเคเขาจะดีใจครับผม
อืม
ก็จะเข้าขาทางการแสดงด้วยเพราะว่าเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้ว
อืม
อืม
อย่างนี้น้องจอที่แบบว่าแม่เลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับผม ก็ไม่กล้าเรียกเขาว่าแม่ก็เรียกเขาว่าพี่แหม่มอยู่ครับเพราะว่า ทุกคนก็ยังเรียกว่าพี่แหม่มเราก็ควรจะเรียกพี่แหม่มด้วยครับแต่ว่า ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบปรึกษาเขาเรื่อง character หรือเรื่องการแสดงหรืออะไรเงี้ยพี่แหม่มเขาก็จะเต็มที่อยู่แล้วครับบางทีเราไม่เข้าใจ หรือเราไม่เข้าใจแบบอย่างช่วงกลางเรื่องแบบของคนที่แบบ แต่งงานไปแล้วแล้วก็ อยู่ในวัยที่แบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่พี่แหม่มประสบการณ์เขาเยอะเขาก็จะสอนเราได้แล้วก็ให้คำแนะนำได้ครับผมซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้เห็นในละครก็ยังไม่พูดยังอุบไว้ก่อนดีกว่าครับผม
อืม
อืม ตอนนี้พระเอกกับนางเอกแต่งตอนนี้พระเอกกับนางเอกแต่งงานกันแล้วคุณหมอศตวรรษกับอนุสยา
อนุสนิยา
อนุสัญญา
อนุสนิยา
ครับ
พุธพฤหัสนี้
จะเป็นยังไง
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างอืม
ต่อคะเจมส์
พุธพฤหัสนี้แหละครับก็ รับรองครับว่าดีกรีของ การเถียงกันนะครับต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆครับผมแล้วก็ดีกรีของความหวานก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ เพราะว่าตอนเพิ่งแต่งงานกันไปใช่ไหมครับเริ่มจะอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
พออยู่ด้วยกันปุ๊บก็ต้องมีการเข้าใจผิดกัน ปุ๊บก็ต้องมีการ ไปง้อกันนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นการหวานแล้วครับก็ อยากจะให้ทุกคนดูถึงการพัฒนาการของความรักของสองคนนี้เพราะว่าผมเชื่อว่า พุธพฤหัสที่จะมาเนี่ยครับสนุกแน่ๆครับ
อื
อืมเตรียม
นี
ม
ฟินจิก่หมอนกันได้เลยสำหรับเพียงชาย
อืม
ใช่ครับ
คนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เตรียม
ครับ
ค่ะต้องขอบ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจมส์ก็จะมาคุยกับโต๊ะข่าวบันเทิง on TV ในวันพุธนี้พร้อมด้วยคิมเบอรี่
ต้องขอบ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจมส์ก็จะมาคุยกับโต๊ะข่าวบันเทิง on TV ในวันพุธนี้พร้อมด้วยคิมเบอรี่นะคะ
ใช่แล้วครับ
อืม
นะก็ได้เห็นกันเต็มอิ่มนะฮะใครอยากชมในทีวีนะมาดูกันโต๊ะข่าวบันเทิง
ค่ะ อืม
on TV ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณ สามีแห่งชาตินะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการกับพวกเรานะครับและเดี๋ยวต้องลารายการไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะเพราะตอนนี้ก็เวลาหมดแล้วประสิทธิ์วัฒ
ครับ
ค่ะ
ชัยหัดอ้านพี่แซนดี้
ว้าว
ค่ะ
โสภิดาสุกันโทพี่แหม่มเพชรีผมช่วยและเจมมาสามีแห่งชาติลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับพบกับโต๊ะข่าวบันเทิง
เช่นมา
on radio ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ